Keep me up all night, one in a million. My lucky strike. Got me so high, she got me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 , yeah. Me inside.
เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะก็วันนี้ก็มาเล่นเกม Poke Saga ใน EP ที่ 28 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ มาอะไรนะ มาล่าแฟตให้กับเมกาลูคาริโอกันนะครับผมก็ <laughs> วันนี้มาแลกแฟตกันเฉยก็คงไม่มีอะไรมากกว่านั้นก็ ไม่ต้องรอแล้วผมนั้นก็ไปเริ่มกันเลย นะแฟตลูคาริโอนี่ไง เอาไปครับ แลกซะ มาแล้วครับแฟตลูคาริโอสีเขียวเจ้าเดียวกับกันเจ้าเดียวกับลิซาดอนไหมเนี่ยสีเขียวมาเลย โอเคเราไปดู เอาได้ quest ด้วยฮะ รับครับผม โอเคเราลองไปดูดิ เพิ่มเยอะอยู่นะผม โอเค งั้นเราก็ไปดู ไปดูว่า อัพแฟตแล้วเป็นยังไงแข็งแกร่งขึ้นไหม เดี๋ยวเราตัดพวกนี้ออกก่อน โอเค เอาแบบ ก็อาจเป็นคลิปสั้นๆก็คงไม่มีอะไรมากหรอกมาแลกแฟตให้ลูคาริโอเฉยๆนะ เป็น400,000นะ จะรอดไหมเนี่ย จัดไปครับผม200,000จะรอดไหมเนี่ยอ่ะลองไม่กล้าอย่างนี้ด้วย จัดไป1ดอก จัดไปอีก1ดอก จัดไปอีก1ดอก ตายอะไม่ตายใช่ไหมเข้าไปเข้าเยอะเนาะประชดครับประชด ดอนตกไม่ได้ที่เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมต่อไปก็ดอนเลย ดอนเราต้องเอาดอนสอยให้ร่วงก่อนครับผม สีออกจะเขียว อะไรเมกาลูคาริโอสีจะเขียวเข้มกว่านี่หว่ากว่าดอนอีก เรียบร้อยครับผม เอาสิจูใครไม่กลัวครับจูใครจูใครไรจูใครไม่สนครับผม โอเคไปครับผม เรียบร้อยครับ ก็ถือว่า ก็ เพิ่มขึ้นเยอะก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะผมก็โหดขึ้นเยอะก็ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากผมก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยผมโอเคบ๊ายบายบ้างเจอกันใหม่คราวหน้าครับ